สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูบูม นางสาวพิลาวันเอี่ยมเมือง ในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่คุณครูจะนำมาฝากเด็กๆในวันนี้คือ เรื่องพิธีไหว้ครูค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในการเรียนของวันนี้คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความสำคัญของพิธีไหว้ครูได้ สอง นักเรียนสามารถบอกส่วนประกอบของพานไหว้ครูได้ และ สาม นักเรียนใฝ่เรียนรู้ในการเรียนค่ะ ความสำคัญของพิธีไหว้ครู พิธีไหว้ครู เป็นพิธีสำคัญ จัดขึ้นเพื่อให้ลูกศิษย์ได้แสดงตนว่าพร้อมฝากตัวเป็นศิษย์ของครู และพร้อมจะได้รับการอบรมสั่งสอนจากครู อีกทั้งเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวที ระลึกถึงพระคุณของคุณครู ที่ได้อบรมสั่งสอนมาค่ะ โดยพิธีไหว้ครู นิยมจัดขึ้นในราวสัปดาห์ที่หนึ่ง โดยเลือกจัดพิธีในวันพฤหัสบดีของเดือนมิถุนายนค่ะ กิจกรรมในวันไหว้ครู จะเริ่มจากการทำพิธีทางศาสนา จากนั้นทำพิธีรำลึกถึงพระคุณครู เสร็จแล้วนักเรียนจะกล่าวคำปฏิญาณตน และกล่าวคำระลึกถึงพระคุณครู ที่ท่านได้อบรมสั่งสอนมา เมื่อเสร็จพิธีกรรมแล้ว นิยมจัดการแข่งขันประกวดพานไหว้ครู ที่นักเรียนแต่ละระดับชั้น ได้ร่วมมือร่วมใจ ประดิษฐ์พานขึ้นมาอย่างสวยงามค่ะ พานไหว้ครู ถือเป็นเครื่องมือ เป็นสัญลักษณ์ ที่ใช้ในการไหว้ครู เพื่อแสดงถึงความกตัญญูกตเวที อีกทั้งเพื่อใช้ในการขอขมาลาโทษ และขอพรจากคุณครู ที่ลูกศิษย์เคารพนับถือ โดยพานไหว้ครู จะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือพานดอกไม้ และพานธูปเทียนค่ะ พานไหว้ครู แบ่งออกเป็นสองประเภท คือพานดอกไม้ และพานธูปเทียน พานดอกไม้ ประกอบด้วยหญ้าแพรก ดอกมะเขือ ดอกเข็ม และข้าวตอก ส่วนพานธูปเทียน ประกอบด้วยธูปและเทียนค่ะ อันดับแรก คุณครูจะพาเด็กๆ มาดูส่วนประกอบของพานดอกไม้กันค่ะ จากที่ครูกล่าวไปเมื่อสักครู่ พานดอกไม้ประกอบด้วยหญ้าแพรก ดอกมะเขือ ดอกเข็ม และข้าวตอก เรามาดูทีละลำดับกันค่ะ อันดับแรก เรามาดูที่หญ้าแพรกก่อนค่ะ หญ้าแพรกหมายถึงความเจริญงอกงามของสติปัญญา เนื่องจากหญ้าแพรกเป็นพืชที่เจริญงอกงามเร็ว และทนต่อสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ดี เราจึงนำหญ้าแพรกมาไว้ในพานไหว้ครู ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญงอกงามของสติปัญญาค่ะ ส่วนประกอบของพานดอกไม้อย่างที่สองคือ ดอกเข็ม ดอกเข็มมีลักษณะแหลม จึงนำมาใช้ในการไหว้ครู หมายถึงความฉลาดหลักแหลมของสติปัญญาค่ะเด็กๆ โดยส่วนใหญ่ ดอกเข็มที่นำมาใช้ในพานไหว้ครู จะใช้สีแดง เนื่องจากหาง่ายในท้องถิ่นค่ะ ส่วนประกอบของพานดอกไม้อย่างที่สามคือ ดอกมะเขือ ดอกมะเขือ เวลาออกดอก จะมีลักษณะที่โค้งลง จึงหมายถึงการอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมรับการอบรม การสั่งสอน และการถ่ายทอดวิชาจากครูค่ะ ดังนั้นดอกมะเขือจึงนำมาใช้ในพานไหว้ครู เป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบสุดท้ายในพานดอกไม้ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวตอกค่ะ ข้าวตอกเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย ซึ่งธรรมชาติของเด็กๆ มักซุกซน และมีความเกียจคร้านเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ แต่เมื่อเด็กๆ จะต้องการศึกษาหาความรู้ ก็ต้องรู้จักควบคุมตนเองให้อยู่ในกรอบ ในกฎระเบียบ และวินัยที่สถานศึกษากำหนดไว้ เด็กๆ คนใดไม่สามารถควบคุมตัวเองให้อยู่ในระเบียบวินัยที่สถานศึกษากำหนดไว้ได้ เด็กๆ คนนั้นก็จะเป็นเหมือนข้าวเปลือกที่ถูกคั่ว แต่ไม่มีโอกาสได้เป็นข้าวตอกค่ะ ดังนั้นข้าวตอกจึงเป็นสัญลักษณ์หมายถึงความมีระเบียบวินัย การควบคุมตนเองได้ของเด็กๆ นั่นเองค่ะ พานประเภทที่สองก็คือพานธูปเทียนค่ะเด็กๆ พานธูปเทียนประกอบด้วยธูปและเทียนค่ะ ธูปใช้ในการบูชาความดี ความเมตตากรุณาของครูที่มุ่งมั่น อบรมสั่งสอนให้ศิษย์เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่วนเทียนใช้ในเชิงสัญลักษณ์ หมายถึงความสว่างไสวในชีวิตค่ะ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องพิธีไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะพาเด็กๆ มาสรุปเนื้อหากันค่ะ พิธีไหว้ครูเป็นพิธีสำคัญ จัดขึ้นเพื่อให้ลูกศิษย์ได้แสดงตนว่าพร้อมที่จะฝากตัวเป็นศิษย์ พร้อมที่จะได้รับการอบรมสั่งสอน และถ่ายทอดวิชาจากคุณครู อีกทั้งจัดขึ้นเพื่อให้ลูกศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวทีระลึกถึงพระคุณของครูที่ท่านได้มุ่งมั่น ตั้งใจ อบรมสั่งสอนศิษย์มาค่ะ พิธีไหว้ครู มีพานไหว้ครู เป็นเครื่องมือสำคัญ ที่ศิษย์ใช้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีค่ะ ซึ่งพานไหว้ครูแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ พานดอกไม้ และพานธูปเทียนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องพิธีไหว้ครูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแบบฝึกหัดค่ะ เพราะจะช่วยให้เด็กๆได้ทบทวนเนื้อหา ย้ำทวนความจำและความเข้าใจค่ะ แบบฝึกหัดที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ มีทั้งหมด เก้า ข้อ ล้วนแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพิธีไหว้ครูค่ะ เด็กๆสามารถทำแบบฝึกหัดได้ หลังจากที่จบคลิปนะคะ โดยคุณครูมีเฉลยไว้ท้ายคลิป ให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ และนี่คือเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องพิธีไหว้ครูค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆ คงทำถูกทุกข้อใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ คุณครูขอฝากเด็กๆว่า ไม่มีความภาคภูมิใจใด ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่ศิษย์ของครู เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ฝากเด็กๆ ไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนด้วยนะคะ ไว้เจอกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้า วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ